สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Insure Words
ศัพท์ประกันภัยเข้าใจง่ายกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องจำนวนเงินเอาประกันภัย หรือทุนประกันภัย Sum Insured กันครับ
คำว่าจำนวนเงินเอาประกันภัย คือจำนวนเงินที่ตกลงกันว่า ผู้รับประกันภัยจะต้องจ่ายให้ผู้เอาประกันภัย หรือผู้รับประโยชน์ ตามเงื่อนไขที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ประกันภัยสำหรับการประกันชีวิตจำนวนเงินเอาประกันภัย จะขึ้นอยู่กับข้อตกลง ระหว่างผู้เอาประกันกับบริษัทประกันชีวิต ส่วนการประกันวินาศภัย เช่น ประกันภัยทรัพย์สิน ประกันภัยรถยนต์จำนวนเงินเอาประกันภัย มักอ้างอิงจากมูลค่าที่แท้จริงของทรัพย์สิน ณ เวลาทำสัญญา เพื่อให้ความคุ้มครองสอดคล้องกับทรัพย์สินนั้นจริง ๆ ซึ่งหากแม้จะทำประกันภัยเกินกว่ามูลค่าที่แท้จริงของทรัพย์สิน หรือ Over Insure ก็จะได้รับค่าสินไหมทดแทน ไม่เกินกว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง
สำหรับกรณีทำประกันภัยต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงของทรัพย์สินที่เอาประกันภัย หรือ Under Insure จากการประกันภัยได้ไม่เต็มตามความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งรายละเอียดจะขออธิบายในตอนหน้านะครับ หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจศัพท์ประกันภัยได้ง่ายมากขึ้นนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของสำนักงานคปภเพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆนะครับ สวัสดีครับ
Shutterstock Music. Shutterstock Music.